นักเตะคนนี้ไม่มีอะไรต้องพิสูจน์กับบาเยิร์นอีกแล้วนะครับ โอ้โห ชื่นมื่นครับ โทมัส มุลเลอร์ครับ ขยายสัญญากับพี่เสือออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็อยู่กับทีมกันต่อไปยาวๆเลยสำหรับโทมัส มุลเลอร์ครับ ที่จะโรดปากกาขยายสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกเพิ่มจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดิมทีสัญญาของดาวเตะวัย สามสิบสี่ ปีอย่างมุลเลอร์จะหมดลงในช่วงจบฤดูกาลนี้ แต่ก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับการต่อสัญญาใหม่กับบาเยิร์นตลอดช่วงที่ผ่านมาเอ่อจะบอกว่าการเจรจาระหว่างทั้งสองฝ่ายก็ดำเนินไปด้วยดี และแข้งชาวเยอรมันอย่างมุลเลอร์เองก็ได้จะรดปากกาต่อสัญญากับบาเยิร์นเพิ่มออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ มาฟังสิ่งที่มุลเลอร์ได้ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์สโมสรเนี่ยเขาบอกว่า ผมมีความสุขที่ยังได้ร่วมงานกับบาเยิร์นต่อไปนะ ผมอยากมีส่วนร่วมกับความสำเร็จที่เหลือของเรา ไม่ว่าจะกับทีมนี้หรือทั้งสโมสร เป็นเรื่องสำคัญสำหรับผมที่จะเป็นรากฐานและช่วยให้ทีมก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้อง ผมอยากทำให้แฟนบอลได้ตื่นเต้นด้วยการทำประตูช่วยสร้างโอกาสการทำประตู เอ่อ ความรักที่ผมมีให้กับฟุตบอล passion ต่อฟุตบอลหวังว่าจะมีตามมาอีกหลายแชมป์นะ อันนี้คือสิ่งที่โทมัส มุลเลอร์นะครับได้ให้สัมภาษณ์ไว้ จนถึงตอนนี้ครับมุลเลอร์ผ่านการลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์นไปแล้ว หกร้อยแปดสิบสี่ นัด พร้อมฝากผลงานยิงไป สองร้อยสามสิบเจ็ด ประตูกับ แอสซิสต์ไป สองร้อยหกสิบเอ็ด ครั้ง มุลเลอร์เนี่ยผ่านการคว้าแชมป์บุนเดสลีกามา สิบสอง สมัย รวมถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แชมป์สโมสรโลก แล้วก็ยูฟ่าซุปเปอร์คัพอย่างละ สอง สมัย มุลเลอร์นะครับยังได้แชมป์เดเบโพคาวอีก หก สมัย เดเบซูเปอร์คัพอีก แปด สมัย นอกจากนี้ยังคว้าแชมป์โลกกับทีมชาติเยอรมนีในปี สองพันสิบสี่ อีกด้วยนะครับ โอ้โห ได้แชมป์มาหมดแล้วสำหรับโทมัส มุลเลอร์ครับ คนนี้คือตำนานอีกคนเลยก็ว่าได้นะครับของบาเยิร์นมิวนิกครับ ตอนนี้ก็ต่อสัญญาออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะ เป็นอะไรที่ฝากอนาคตยาวๆเลยสำหรับตำนานคนนี้ครับโทมัส มุลเลอร์ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับโทมัส มุลเลอร์ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม